พลเอกประวิตรเป็นประธานการลงนามสัญญาเมืองเจ้าภาพจัดกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม หนุนกรุงเทพชลบุรีและสงขลาเป็นเจ้าภาพจัดกีฬาร่วมกันค่ะ พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะประธานสหพันธ์กีฬาซีเกมส์และประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยร่วมพิธีลงนามสัญญาเมืองเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม พร้อมให้การต้อนรับคณะมนตรีซีเกมส์และขอบคุณที่มาร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามสัญญากันเป็นเจ้าภาพการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ โดยมีจังหวัดที่เป็นเจ้าภาพร่วม สาม จังหวัดได้แก่กรุงเทพมหานคร ชลบุรี และสงขลา และเป็นการลงนามสัญญาครั้งแรกที่การแข่งขันกีฬาซีเกมส์เป็นการยกระดับมาตรฐานให้เทียบเคียงกับกีฬาเอเชียนเกมส์และโอลิมปิก
การลงนามสัญญาเป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ นับเป็นครั้งแรกตั้งแต่มีการแข่งขันกีฬาซีเกมเป็นต้นมา ทั้งนี้เพื่อยกระดับมาตรฐาน การจัดการแข่งขันให้เทียบเคียงกับการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมและโอลิมปิกต่อไป ซึ่ง ก็เป็นไปตามระเบียบและข้อบังคับของธรรมนูญ ซีเกมฉบับที่ลงวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสำนักงาน สหพันธ์ซีเกมที่ทำหน้าที่ช่วยสนับสนุนและให้คำแนะนำในการในการแข่งขันการแข่งขันกีฬาซีเกมอย่างเป็นทางการ ผมในฐานะประธานสหพันธ์ซี ซีเกมขออวยพรให้การประชุมคณะมนตรีซีเกมและคณะการดำเนินงานต่างๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อย